นะครับ เอาออกมาเลย
ไปละเด้อเด้อเด้อ ถอยหลังถอยหลังกู้ใช่ไหม มาพี่มาพี่ลูก อันนี้ก็มากวนเขา
มาตอนนี้ยังนอนน้ำมันนี่เนาะ
โอ้ยบ่อยากขึ้นเด้อ
ทายาทปีใหม่ครับ ไหนอ่ะ
เด้อเด้อเด้อ
นี่ ทายาทปีใหม่สายเลือดเพชรอุดร กับแม่บ้านๆนะครับ ใหญ่ ขาใหญ่ฮึก ใหญ่ทั้งขาหน้าขาหลัง
เดี๋ยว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  นี่นี่ถ้ามันอยู่ทรงนี้มันสิงามเนาะมันขามันแข็งกันเนาะ
ปาก นะครับ
ยืดกกหามกันใหญ่อยู่ต้อมเลย กกหามมัน
เจ้าของนี่ยิ้มเปื่อยๆออกลูกได้สองวัน
สองวัน
ครับได้ตัวผู้ได้ตัวผู้
ตัวเมียก็ได้ตัวผู้ก็ดี
ได้หมด
ได้หมด
ผู้ก็ได้เมียก็ได้
ได้
นี่ครับ
บตีได้นี่บ่ได้
อืม แม่บ้านๆนะครับ
บ่เลี้ยงเขาเลี้ยงเขามันก็มีค่าสำคัญ
สงสัยมันอาย
ก็เป็นเรื่องแล้ว
ตัวนี้เขาจะให้สามได้
นี่นะครับขาใหญ่มาก
ให้สามหมื่นเลย เป็นเรื่องของผมที่งานเนาะ
นะครับลูกเจ้าปีใหม่นะครับ
มันยาวมันใหญ่
สายเลือดเพชรอุดร
ยาว ยาวแต่ว่ามัน
นะครับ เอานำเชื้อเข้ามาผสมกับแม่บ้านๆถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ดีเยี่ยมนะครับ
ใช่งามครับ
สุขภาพสมบูรณ์ทั้งลูกและแม่ รกก็ออกปกตินะครับ
ต่อแม่กันแบบ
แต่เวลาออกเวลาคลอดก็ช่วยคลอดนิดนึงเพราะว่า
ก็คือเนื้อก็มันเนื้อ
ติดขานะครับขาใหญ่มาก
คือว่าปนกันเนาะ
อยู่ใกล้นะครับ
มีมีค่าเลย ไปแม่